จัดชุดอะไหล่สำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์3ล้อเพื่อการเกษตรนะครับ ชุดนี้นะครับ ราคาไม่เกิน 18,000 บาทนะครับ ลูกค้าจะได้เป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S200 นะครับ แบบใช้แหนบ 4 ชั้นนะครับ แล้วก็ส่วนควบครับ โช้คใหม่มือหนึ่งครับ เกียร์ฝากแบบมีสโลว์แล้วก็สโลว์หน้าเพลานะครับ แล้วก็ล้อกระทะ ขอบ 12 นะครับ ไล่ไปทีละรายการนะครับ รายการแรกนะครับ กระทะล้อขอบ 12 นะครับ ระยะห่างรูน็อตจะเป็นแบบ4รู100นะครับ วัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตนะครับ เป็น4รู100ครับ รายการที่2นะครับ เป็นสโลว์หน้าเพลาแบบเหล็กหล่อนะครับ ตัวเหล็กหล่อก็จะได้ในเรื่องของความทนทานนะครับ แต่ก็จะมีน้ำหนักที่หนักกว่าแบบอลูมิเนียมครับ จัดไปพร้อมกับชุดคันโยกสายและ ตัวยึดนะครับ ถัดมานะครับ เป็นยอย 20 มิล นะครับ เอาไว้สวมใส่ เข้าด้านหลังตัวสโลหน้าเพลาแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อกับ ยอยของเกียร์ฝากนะครับ ถัดมานะครับ เป็นเกียร์ฝากแบบรูแกนสเตอร์ 17 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะใช้งานกับ รถมอเตอร์ไซค์พวกเวฟ100 110 125 หรือพวกดรีมครับ ถัดมานะครับจะเป็นส่วนควบของแหนบนะครับ ก็จะมี ตรงเตงแป้นรัดแหนบ ตุ๊กตาหลัง ลูกยางหูแหนบ สาแหรก ตุ๊กตาด้านหน้ารองเต้าแหนบครับ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ จะเป็นโช้คใหม่มือหนึ่งยี่ห้อ KYB ทางร้านจัดไปให้พร้อมกับน็อตยึดหูโช้คนะครับ ต่อมานะครับ เป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นแบบ 4 ชั้นนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S200 แบบใช้แหนบนะครับ ลักษณะใช้แหนบก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวเพลาเส้นนี้นะครับ มีสายเบรกมือติดไปให้นะครับ ลูกค้าสามารถไปเดิน เบรกมือต่อคันโยกใช้งานได้เลยนะครับ ตัวแป้นฝั่งเพลานะครับ ทางร้านขันน็อตยึดติดไปให้เรียบร้อยนะครับ ตัวลูกเฟืองทางร้านจะไม่ได้ถอดนับให้นะครับ ก่อนจัดส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนเพื่อความสะดวกในการจัดส่งนะครับ ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณ1 ลิตรก่อนใช้งานนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูการทำงานของเพลานะครับ เพลาท้ายสามารถ หมุนทำงานได้ปกตินะครับ ไม่มีติดขัดนะครับ ภายในของดุมเบรกนะครับ ก็จะมี ผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะครับ ระยะห่างรูน็อตก็จะเป็นแบบ4รู100ครับ ซึ่งเข้ากันกับ กระทะที่เราจัดไปให้ได้พอดีนะครับ ตัวเพลาท้ายนะครับ จะมีแป๊บเบรกระบบน้ำมัน มาให้นะครับ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันใช้งานได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ อยู่ในราคาไม่เกิน 18,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเพิ่มเติม เปลี่ยนเป็นล้อแม็กหรือว่าต้องการยางแบบอื่นๆนะครับ ก็สามารถทักแชทแจ้งทางร้านได้เลยนะครับ